สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มื้อนี้ผมบ่ได้มาตัดข้าวนี่นะครับ น้ำท่วมขังแล้วก็มีน้ำพอจอยแจะน้ำทะเลไหลปานใดก็เลยมาตัดข้าวมื้อนี้ตัดให้แล้วดอกนั่งชั่วเมื่อยสิหกโมงเหรอหกโมงกว่าๆแล้วมั้งเวลานี่เมียเขาหน้าตัดนะครับ ใส่การตัดเอา ใส่ใบสิบหกนิ้ว ไปตัดเขาสิบหกนิ้ว มาตัดเอาคันบุรีซื้อใบตัดเขาก็แนะนำให้ซื้อแบบไปเรียบนะครับอย่าไปซื้อแบบมีฟันคือยังเกี่ยวนี่อย่าไปซื้อมันติดหญ้าคันซื้อแบบเรียบนี่มันสิบ่ติดหญ้าปานใดนี่นะครับ เขาผมก็ตัด ได้หลายเติบแล้วมื้อนี้ตัดบ่อย่าไปตัดต่ำนะครับคันเขามีน้ำนี่ตัดสูงสูงลงไปโลดผมก็ตัดแปลงทีละนี่จงไว้คันผู้ใดน้ำหลายก็ตัดตัดไอ้น้ำเพียงหัวเข้าไว้แห่งดีหลายครับ ตัดให้ละเสมอน้ำเลยครับ อันนี้ผมน้ำผมบ่หลายนี่ ผมก็ได้ตัดให้เลยน้ำขึ้นมาจากหน่อยนี่แหละครับ เสียงกบเสียงเขียดห้องอยู่บ้านห้องนกกระบินกลับรังบรรยากาศก็เป็นจั่งซี้แหละครับทงไฮ่ทงหน้าพ่อแม่พี่น้องกำลังสีค่ำเหรอจักหน่อยก็มืดฟ้ามัวดินตอนนี้โอ้ยเว้ยตัดเขาก็อย่าให้เกินเดือนวันที่สิบสิงหานะครับ ของแต่ละปีนี่อย่าให้เกินคันตัดเขาเกินไปนั่นเขาสิห่วงหน่อยนะครับ เขาสิบ่งามคันตัดสูงได้อยู่ตัดแตะใบออกได้อยู่แต่คันผู้ใดตัดต่ำก็อย่าให้เกินมันกลางเดือนสิงหาไป วันที่สิบห้าสิงหาของทุกปีอย่าให้กลางอย่าให้เกินนี่ตัดแล้วก็ห้องม้วนมาฉีดตัวครับแม่นี่ฉีดแล้วก็ใส่ปุ๋ยคือเก่าละปีนี้ปุ๋ยยังแพงอยู่มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับก็มาแนะนำได้ส่ำนี้แหละครับ แนะนำเรื่องใบตัดเขากับการตัดเขาระดับใดน้ำส่ำใดครับ สวัสดีครับ